สวัสดีครับ ก็อยู่กับต่าง เอ เอ อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ต่างอยู่ที่ตลาดมะพร้าวนะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูดีกว่า ตอนนี้ก็ไปดูรถไฟก่อน ก็ตลาดมะพร้าวนี่อยู่ติดกับรางรถไฟเลยนะครับ ก็จะมีรถไฟวิ่งผ่านอย่างนี้แหละ แล้วก็พอดูรถไฟเสร็จแล้วก็ไปดูการชงกาแฟ นะ เป็นไง ก็ในตลาดจะมีร้านที่ชงกาแฟอย่างนี้ประมาณสองร้านนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปที่ตลาดเรามาดูนี่ก่อนละกัน ก็หลังจากดูนั้นเสร็จแล้วก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในตลาดมะพร้าวนะครับ ตลาดมะพร้าวนี่เป็นตลาดที่ เหมือนจะใหญ่ที่สุดในยะลาแล้วนะครับ เสื้อผ้ามือสองนะ ที่เรามาเดินดูเนี่ย มันก็จะมีสินค้าเล็กๆแทรกเข้ามา เรื่อยๆ แต่ว่าส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าแบบเสื้อยืด เสื้อวง เสื้ออะไรอย่างงี้นะครับ ก็ขั้นต่ำจะเริ่มที่ สิบ บาทจนถึงหลักพันเลยนะ ก็จะบอกว่าโคตรร้อนเลย จริงๆ ร้อนมากๆ เหงื่อเต็มหลัง ก็เนี่ยเราเดินดูเรื่อยๆ และตลาดยาวมากบอกเลย แล้วก็เรามาเจอร้านเสื้อร้านนี้นะ จะบอกว่าสวยมาก เริ่มต้น ยี่สิบ บาท แต่ว่าเรามาจับตัว สี่สิบ จะบอกว่ามีแต่ลายสวยๆทั้งนั้นเลย ก็เลือก เลือกได้หลายตัวมากเลยเนี่ย เราเลือกได้แล้วใช่ไหม เราก็ได้ประมาณ ไม่รู้กี่ตัว แต่หมดไปประมาณ เจ็ดร้อยแปดร้อย บาทอะที่เราได้เสื้อผ้าร้านเนี่ย ส่วนของกินใช่ไหม ของกินอะส่วนมากจะไม่ค่อยมี เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นพวกเสื้อผ้าซะมากกว่า ก็ ตอนเนี้ย มันมีแบบร้านนี่นี่ด้วยนะ ร้านแบบเปิดกระสอบอะแต่ว่ามีคนเข้าไปรุมเต็มเลย เข้าไปไม่ไหว เพราะอากาศมันร้อนด้วย เราไปประมาณแบบ เก้าโมงสิบโมงเงี้ย อากาศกำลังร้อนเลย ก็สุดท้ายแล้ว ก็เนี่ยมันสุดตลาดแล้ว ก็ ขอบคุณที่รับชมก็ ใครจะมาก็มา ก็ขอบคุณมากๆเลย